ถึงแล้วนะครับ แพที่คุ้นเคย แพประจำของเรา ที่นี่แพบ้านเรานะครับ นี่ตอนนี้น้ำลงแล้ว แต่น้ำก็ยังแรงอยู่ บรรยากาศและอากาศดีเหมือนเดิม
วันนี้เราเปลี่ยน location นะครับ เพราะว่าเนื่องจากความไม่ ไม่อะไรวะ
เขาเรียกว่าไงพี่
ธรรมชาติไม่เป็นใจ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่บ้านเราอ่างทองรีสอร์ท
บ้านเรานี้บ้านใครครับ
เป็นบ้านของครูไก่ครับ By ครูไก่
อ๋อแพนี้ที่เราเคยมากันเนาะ
ใช่ ใช่ครับพี่ แต่ช่วงนั้นยังไม่มีกล้อง
อ่ะ
ก็เลยได้ไปแค่ความรู้สึก
แล้วแล้วไอ้ความรู้สึกที่ได้มัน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 เป็นยังไงครับกับที่นี่
มันโอมันก็โอเคนะครับ วันนั้นมาได้ปลามาตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียวอะนะ
ใช่พี่ ได้ตัวเดียวเป็นปลาไซส์ใหญ่เลย เป็นปลาหนัง
ปลาหนัง แพไหนแพไหนแพแพข้างหลัง
แพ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 ข้างหลังนี่แหละครับ แพบ้านเรา
อ่า
ของครูไก่ เดี๋ยวฝากฝากแพบ้านเราของครูไก่ไปด้วยนะครับ
อันนี้แม่น้ำอะไรครับเนี่ย
เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ระดับน้ำน่าจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะพี่ <laughs>
เขื่อนเปิดอยู่สี่ร้อยครับวันนี้
เปิดอยู่สี่ร้อย ปลาน่าจะเข้าอยู่ครับ ช่วงนี้สวายก็น่าจะเด่นๆหน่อย
เรายังไม่ได้ลงเราอย่าเพิ่งคุยเยอะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนปิดคลิปเราจะตัดออกกันไม่ได้ฮะ
<laughs>
นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับอันนี้เป็นแพบ้านเรานะครับอันนี้เป็นแพลุง ลุง ลุงต้อนะครับ แล้วก็แพอันนี้เป็นแพสำราญสองอันนู้นเป็นแพสำราญหนึ่งนะครับเราก็เคยมาลงครบทุกแพแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้แพสำราญสองเนี่ยกำลังต่อเติมอยู่ส่วนแพสำราญหนึ่งก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับหยุดช่วงน้ำขึ้นนะครับก็มีแพนี้ที่ พี่เขาเปิดให้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไงได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสครับแต่ว่าวันนี้เราเราเราว่างนะครับเราก็เลย มาลองดูว่า ภารกิจตามล่า หาความสวยงามในแม่น้ำเนี่ยเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เขาพี่เขาเคลียร์แพให้แล้วนะครับเราสามารถลงแพได้ละ
มันจะหินมันกระโดดอยู่อันนึงระวังระวัง เจ็บไหม มันมันมีอยู่อันนึงกระดกอ่ะหินกระดกอ่ะ
เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ นี่คือแพบ้านเรา by ครูไก่นะครับที่เรามาลงกันเป็นประจำเลยนะครับ ตอนนี้ทางแพก็ ทำความสะอาดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยก็ให้เราย้ายของลงมาได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอ่อข้างบนนี้จะเป็น ดาดฟ้านะครับเป็นดาดฟ้าแพเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูนะครับ เราพามาชมด้านในก่อนนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็จะเป็นถ้วยจานชามมีชุดกาแฟมีไมโครเวฟให้นะครับ มีหม้อหุงข้าวมี slipper นะครับแล้วก็ยังมี น้ำดื่ม ตลอดจนถึงเมนูอาหารนะครับ เป็นแพนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรให้นะครับเผื่อใครสนใจ ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ ด้านล่าง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ทางแพก็จะมีถังน้ำแข็งให้นะครับแล้วก็สามารถสั่งน้ำแข็งกับทางแพได้เลยนะฮะมีเก้าอี้มีตู้เย็นใน หนึ่งชุดหนึ่งกะที่เราลงเนี่ยจะมีน้ำดื่มให้สองขวดนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชม ห้องด้านในก่อนนะครับ เอ่อทางด้านข้างแพ ก็จะมี ห่วงยางมีเสื้อชูชีพนะครับมีซิงค์ ล้างมือให้นะครับ เป็นห้องแอร์ นะครับ ห้องแอร์ นะฮะ นอนได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า คนนะครับ แล้วก็ห้องน้ำ ตั้งแต่ผมลงแพมาผมว่าแพเนี้ยอลังการงานสร้างที่สุดนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายห้องน้ำปูกระเบื้องนะครับมี ฝักบัวให้แต่ว่าไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สวยงามใหญ่โตนะครับ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวเชียวล่ะ นะฮะ นี่ โอเคนี่คือห้องนอนนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับก็เลย
หน้าเนี้ยนะตอนเนี้ยนะ
ทำให้
<laughs>
เอ๊ตึกแล้ว
วีว่า ฝากเข้าด้วยนะครับ ตอนนี้เบ็ดผมก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรม ฝากวีว่าด้วยนะครับ
ขอวิว่า
อ่ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมดาดฟ้าแพข้างบนนะครับ ถ้าเรามาที่ดาดฟ้าด้านบนนะครับก็จะเป็น
การไล่ตีเลยนะ
ลักษณะเหมือนลานหญ้าเทียมแบบนี้
นู่นเลยนะแล้วค่อยๆไล่ตีนู่น
นะครับ
ต้อง
ก็ถ้าเป็นกลางคืนที่มาปาร์ตี้กันด้านบนนี้ก็สามารถ นั่งดื่มนั่งทานกันได้นะครับ แพสะพานนี้นะครับ มันเหมือนจะเป็นผมเรียกไม่ถูกนะว่าเป็นสะพานบายพาสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะครับเป็นสะพานบายพาสของอ่างทองนะครับ อันนี้ก็ ทางลงสะดวกสบายนะครับตอนนี้แพยังไม่เข้าที่ปกติแล้วเนี่ย สะพานแพเนี่ยมันจะมันจะตรงกันกับทางลงตรงนี้พอดีนะครับแล้วก็เป็นเขื่อนนะครับรถเราก็จอดข้างบน แล้วก็เดินลงมาได้เลยนะครับ โอเคฝากรีวิวแพคร่าวๆไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานกันหรือเปล่านะฮะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวติดตามชมกัน ทริปนี้ทั้งวันนะครับว่าเราจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่า
น้ำน้ำมันวนเนี่ยอีตรงน้ำวนเนี่ย
ตะลึงรับแขกครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในเวลาเก้าโมง เลยมาสักสิบนาทีได้ประมาณเก้าโมงหน่อยๆนะพี่ ปลาตัวแรกก็เริ่มเข้าแล้วครับ เป็นปลาลึง ไซส์แขน
ฮะ
แขนอะไรแขนเด็ก
ไซส์แขนไซส์แขน
แขนเด็กเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่ไม่ถึงสองสามขีดได้มั้งไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
อืมใช่พี่ผมว่าประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับโอเคปลาลึงตัวแรกครับ
ปลาเริ่มเข้าแล้วรอชมท้ายคลิปนะครับอาจจะมีลุ้น ปลาเข้าแล้วครับผมเป็นปลาตัวที่จะโคตรใหญ่
ไม่ไม่ไม่ติดต่ออยู่
มันลากไปติดต่อ
มันมันยังอยู่ใช่ไหมพี่
ปล่อยก่อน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 
มัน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 ลากไปแล้ว
เออเนี่ยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยให้มันดึงไป น่าจะใหญ่ครับแต่ลากเข้าต่อ เดี๋ยวก่อนครับ
ลากเข้าตอลากเข้าตอ
เผื่อเขาจะถอย
ก็ดึงคัน
อุ้ยอุ้ย
ไม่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 น้ำน้ำ
อุ้ย อุ้ย
ใครครับ ของเดียว
อะไรกันวะเนี่ย
ของเขา
มาพี่
ติดต่อมันเอาไปติดต่อใจ
เฮีย
ใหญ่ด้วยตึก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 
ไม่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 ทำไมมีความรู้สึกว่ามันมันดึงสายเอ็นพี่สุ สุ
ฮะ
พันกับอันนี้ อาจจะไม่ใช่ปลา
อ่ะพี่ดึงพี่ดึงพี่ดึงพี่
เฮ้ยเอาขนุนขนุนเอาขนุนก็โดนเนี่ย
คันเดียวมันไอ้นี่อยู่ใกล้แค่นี้
อะไรวะเนี่ย
แต่เมื่อกี้มันตึกตึกเลยนะของพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ปล่อยออกไป
เยี่ยเสียดายพี่
ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวสิมันยังไม่หลุด ปล่อยออกไปก่อน เออปล่อยเผื่อมันจะถอย ดึงออกไปเลยดึงออกไปสวยๆเลย
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมตอนปลาติดต่อ
มันก็วัดยาก
ไม่อยากจับสวิงเลยกลัวฟาว
อุ้ย
ทำไมเหมือนใหญ่เลยวะ
มา มาอยู่มาอยู่ไม่รู้ไม่รู้ว่าตะโกกใหญ่หรือว่าอะไร
แต่ไม่ดึบเลยไง
ไม่ใช่ตะโกกหรอก
ระวังกล้องนะ
ตึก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  ไม่ได้ เข้าตออีกแล้ว
เหมือนยังดึกอยู่เลย
มันยังอยู่ไหมพี่ อยู่ปะ
เข้าตออีกแล้ว
ยังพี่ยังมีตัวอยู่ใช่ไหม
ติดตอแล้วเนี่ย ไม่ที่ที่ดึกๆเนี่ยเพราะว่า มันรูด เปิดเบรกไว้
บอกแล้วว่าจะถือสวิง
เอามาไม่เอามาไม่ขาย
เอ้าอะไรของหมอสวะน่ะ นานๆตกก็เงี้ย
วินาทีสำคัญพอๆกับฟุตบอลโลก ฉากที่โรนัลโดเตะเข้าประตู
กูว่าเทโพหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน มันสู้อ่ะ
เนี่ย
เนี่ยตึกตึกตึก
ถ้ามันยังมีแรงสู้ทำไมเอา
มันติดต่อพี่
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สู่เดินแมงนุษสู่เดินแมงนุษหมุนหมุนด้วยแล้วเดินด้วย
ใหญ่ใจมันเข้าต่อพี่ใหญ่มันเข้าต่อ มาไหมพี่ เล่นทางนี้ก็ได้พี่เล่นทางนี้ก็ได้
เข้าตอมันเอาเข้าตออย่างเดียวเลย
หลุดอะ หลุดแล้วน่ะ แต่ปลาอยู่เปล่าเท่านั้นแหละ
โยกเบ็ดเลย วางนี้พี่
หลุดหลุดได้ได้ได้
ได้ได้ได้วางนี้พี่ วางนี้พี่วางนี้วางนี้พี่ วางนี้พี่
กูก็มาแล้วอย่าไป
ขออีก ขออีกหน่อยพี่
อีกหน่อยนะ
พี่
โอ้ยโอเค
โอเค
โอ้ย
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 สวายครับ
เหนื่อยเลย ถ่ายปะได้ถ่ายวิดีโอปะ
นี่ไงล่ะเนี่ย
โอเค
ไปดีพี่ไปดี
โอ้ยเหนื่อย ยื้อมันเหนื่อยแต่ตัวแค่นี้แรงดีจริงๆ
เอาปลดสิเดี๋ยวยืนทำอะไรมาละ เอานี่
โอ้ย
ครีมหนีบอยู่ไหน ครีมหนีบอยู่นี่
ยืนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวจะวางระวังเบ็ดนะระวังเบ็ดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไม่มีเชือกร้อยเหงือกอ่ะ
ถามลุงมีปะ โอเค ถามถามเขาพี่
คุณลุงครับมีมีมีเชือกเส้นเล็กๆบ้างไหมครับ ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเอา ไอ้นั่นดิกิโล
เอาใส่อะไรไว้ก่อนได้ปะ
ใส่กระชังปลาย
ถามถามพี่ต๊อบอะพี่ให้พี่ต๊อบหาให้ ลุงที่มีมือไปหาให้ไง ให้พี่ต๊อบหา บอกให้ซื้อซื้อให้ก็ได้ค่ะแกซื้อให้ก็ได้แกซื้อให้อยู่
ตรงตรงตรงไหนนะ
ถาม
อ๋อ ในห้องมีอะไร
แม่งคัดไซส์อ่ะ
สองโลแปด
สองโลแปด อ่ะถือ สองโลแปดครับ
มาครับ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่มันจะได้เปื้อนเร็วๆไปอยู่
เราเอาไหนดี
เราเราต้องตกอะไรดีวะ เราได้อยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอานี่เอาเอาเอา
โอ้ยยื้อเหนื่อยมาก ยื้อเหนื่อยมาก
อย่ากัดนิ้วด้วยตบหัวร่วง
แล้วเอาเอาสั่งเลยเหรอ แอะ
ตัวที่สองครับตัวแรกติดต่อเอาไม่ออก
หนีปาก อย่าหนีปากใช่ใช่ตัวแรกขาดเลยค่ะเขา
ตัวแรกเหมือนจะใหญ่กว่าตัวนี้ด้วย
อย่างับสิลูกไม่ออกเนี่ย
เนี่ยครับต่อมุมเนี่ย
เนี่ยใช่เนี่ย
มุด
ดับไปแล้ว
ดึง พอมุดเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็อยู่เลย ตัวที่สองที่ได้
กิโลนะพี่
สองโลแปด
สองโลแปด เหมือนเซียนไหมล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
เหมือนเซียนไหมล่ะหกปลา
วิธีวิธีการร้อยร้อยเหงือก
อย่างน้อย
เหมือนเซียนปะล่ะ
อย่างน้อยก็ได้สอนท่านผู้ชม
เฮ้ยอย่างน้อยวันนี้เราก็ทำให้พี่เขามีปลารีวิวแพเว้ย
เดี๋ยว
เหมือนเซียนปะล่ะ
ใช่ไหม
โอเค เหมือนเรียนมา
ถือให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อย
ได้ของทุกตัวนี้ทุกรอบ
เฮ้ยแต่ไม่เคยฟาวเลยนะแพเนี้ยเราอะ
เอาไหววะเดียว
เฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้
โอ้ย
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องขายน้ำเยาวเอาเอา
เก็บเลย
เอาสายหน้าเอาคืนมาด้วย
ก็วัดซะ
ตะโกก
ก็มันกินแรงดีนะพี่
ตะกอกรับแขกครับ
เอาปวดสีหำโชว์อะไรล่ะ
วางก่อนดีเดียว
จับได้ไหมจับได้ไหม
ไม่เดียววางวางปลาก่อนดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันกลัวมันเลอะไง
เดี๋ยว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 
ดูร้อนชิดเลย
มีเสียง
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
มีเสียงด้วย
แล้วมันวัดโหดมาก
เอาไปให้แมวเปล่าวะ
เอาเถอะพี่
เอาใช่ไหม
โอเคค่ะตะโกกรับแขก
ปี๊บปี๊บเปิด
แล้ววัด ไม่พูดไม่รู้อะ
ไล่สายหน่อยดิ
ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะครับ ยังเงียบ เหมือนเดิม ตั้งแต่เช้าก็ยังได้ตัวเดียวเหมือนเดิม เป็นไงครับ ทรง
ดูจากท่านั่ง
ดูสภาพ
ก็พอจะเดาได้ว่า
<laughs> ว่างมาก
มันตื่นเต้นขนาดไหน
กำลังเข้าดีๆเลย
มันก็เป็นเรื่องปกติครับเราตกหมายธรรมชาติเนาะตกแม่น้ำมันก็ บังคับอะไรไม่ได้นะครับ ตั้งแต่เช้าก็มีใหญ่มาตัวหนึ่งแต่ก็มี ตะโกกเล็กๆน้อยๆมาให้พอได้เก็บไปเป็นของขวัญแมวที่บ้านบ้างนะครับ ก็ ก็สู้กันต่อไปครับแล้วก็ทนกันต่อไปครับลองดูซิว่า ถึงเย็นนี้จะ ได้กันเพิ่มไหมสำหรับแต้มใหญ่ๆนะครับแต่สิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงยังคงแบบถ้าเป็นกราฟก็คือจะขึ้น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 อย่างเดียวเลยนะครับก็คือในเรื่องของตะกั่วกับสายหน้า นะครับ
ของคันใครวะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ว่าเจ้าพญาตื้นเขินเนื่องจากว่านี่แหละครับตะกั่วของนักตกปลาทั้งหลาย โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวว่ากัน
โอเค
รายงานสถานการณ์ก่อนที่เราจะ หมดเวลากับแพนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงปะ
ห้าแล้วครับ
ห้าโมงแล้วเหรอห้าโมงนะครับเราเหลือเวลา วัดใจกันกับ ของที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณสักห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บสัมภาระแล้วครับเพราะว่าเราจะต้องขึ้นแพตอนหกโมงเย็นนะครับแต่ว่าพี่เจ้าของแพ เนื่องจากว่าเรามาแพนี้บ่อยมากนะครับพี่เจ้าของแพก็บอกว่าคืนนี้ไม่มีคนต่อก็เราสามารถอยู่ต่อได้ตามใจปรารถนา แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือวันนี้เนี่ย ปลามันเงียบมากนะครับได้ตอนเช้ามาตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยอีก สี่ห้า ตัว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวพอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่า ตัวผมเองด้วยแล้วก็น้องๆก็จะต้องทำงานกันวันพรุ่งนี้ด้วยก็ไม่อยากกลับดึกมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้เรามีโอกาส ได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรา กลับมาเยือนที่นี่ที่เดิมนะครับ
<laughs> Bye bye ไปแล้วนะ
อ่ะวันนี้จบคลิปแล้วนะครับเรียบร้อยที่แพบ้านเรา ก็หงอยๆกันหน่อยแต่ก็ยังดีครับได้ตัวนี้ นะครับไปเป็นรางวัลมาใกล้ๆหน่อยดิจะได้เห็นตัวใหญ่ๆนี่ ก็ยังได้ไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีน้องๆเล็กๆใต้นี้อยู่นะครับ โอเค วันนี้ฝาก
ดูน้องๆก่อน
อ่ะดูน้องๆก่อน
น้องๆ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ฝากผลงานของกลุ่มเราไว้ด้วยนะครับถึงจะเล็กน้อยแต่ก็ถือว่ายังได้ตกครับ
ชื่อกลุ่มว่า
สงัดฟิชชิ่ง และสิ่งที่แน่นอนที่สุดของวันนี้เลยก็คือว่า ติด
<laughs> เป็นธรรมดาปกติของ
ติดมากมายเลยนะครับ
ของน้ำแรง
เดี๋ยวเชิญพอดีว่าพี่เจ้าของแพอยู่นี่เชิญนิดนึงครับพี่
<laughs>
เชิญนิดนึงเชิญนิดนึง
ครับ
โอเคฝากฝากแพกับกับช่องเราหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงขอฝากแพบ้านเรานะครับ มีสองแพแพบ้านเรากับแพลุงต้อม
ได้เลย
บ้านแหเมืองทองครับ
อยู่ที่อยู่ที่บ้านแหอ่างทองนะพี่ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับถ้าอยากจอง
ใช่ครับ ตอนนี้อยากติดต่อได้ครับศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
ร้อยก้อนนี้ลงไปอ่ะ
ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับ
ได้ครับโทรมาได้ครับ
โอเคก็มีสองแพ
เดี๋ยวแพนดูแพ
มีแพแพสีม่วงนะครับแพสีม่วงกับแพสีเทานะครับ
อันนี้สีม่วงคือแพ
ลุงต้อม
ลุงต้อม
กับแพบ้านเรา
อันนี้คือแพบ้านเรา
แพบ้านเรา by ครูไก่ราคาก็ลองโทรมาที่เบอร์ที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับยังไงก็ลองติดต่อพี่เจ้าของแพดู
ไปกูไก่
firm อย่างหนึ่งเลยคือสะอาดมาก นะครับ
<laughs>
ที่หลับที่นอนนอนสบายห้องแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกมี มีพอได้เลยล่ะครับถือว่าโอเคเลยกับการพักผ่อนจะมาเป็นครอบครัวก็ได้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับได้
จะมาเป็นครอบครัวมาพักผ่อนไม่ได้เน้นตกปลา
ครับ
มาเปลี่ยนที่ทานอาหารมาเปลี่ยนที่นอนกัน
ได้
เนาะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าใครชอบตกปลาก็ได้อยู่นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็โอกาสหน้ามาใหม่
วันนี้
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับลาคุณผู้ชมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับจะไปไหนติดตามครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ